โบ TK เปิดใจครั้งแรกเลิกสามีนอกวงการจบรัก 11 ปี เพียงแค่ทะเลาะกันเรื่องเดียว ทะเลาะวันเดียวชีวิตคู่พัง งงไปตามๆกันเมื่อนักร้องสาวดังโบรัตนาวี หรือโบ TK ออกมาเปิดใจกลางรายการแฉยอมรับว่าได้เลิกกับสามีนอกวงการ ปิดฉากรัก 14 ปี ซึ่งทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่ตั้งแต่แต่งงานมาถึง 11 ปี ซึ่งสาวโบเผยสาเหตุที่จบรักครั้งนี้ลงว่า เลิกกันตั้งแต่กุมภาพันธ์ เรื่องราวนานแล้ว ทีมงานบอกว่าไม่มีอักษรย่ออะไรเลย ก็คือเราไม่ได้เล่าให้ใครฟัง แต่เรามีกลุ่มเพื่อนที่สนิทที่เราปรึกษา เรามีครอบครัว เรารู้สึกว่าพอแล้วไม่อยากแชร์ความทุกข์ให้สื่อรู้ เราแฮปปี้แล้ว วันนี้ที่อยากจะบอกเพราะเรารู้สึกว่าเลิกกันต่างคนต่างมีอิสระกัน มันมีเรื่องเยอะกว่าจะต้องมีคนส่งรูปมา ไม่ต้องบอกเราแล้ว บางทีเราอึดอัดที่จะต้องโดนคนอื่นถามว่าแฟนไปไหน วันนี้ไม่ต้องมีใครส่งรูปแล้ว หรือเห็นโบอยู่กับใครก็ตาม ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องไปบอกใคร ไม่ต้องเชื่อมโยงกันแล้ว 11 ปีตัวติดกันมาก ถามว่าเกิดอะไรขึ้น โบบอกว่ามีสาเหตุเหมือนคู่รักทุกคู่นั่นแหละ ตอนเริ่มแต่งงานก็อยากให้มันดีและตลอดไป มีเป้าหมายในชีวิตที่ไปด้วยกันได้ แต่พอถึงวันหนึ่งมีปัญหาในความสัมพันธ์ แล้วมันไปต่อไม่ได้ เราก็คิดว่าเราพยายามที่สุดแล้วทั้งคู่มันก็ได้แค่นี้ เอาเป็นว่า 11 ปีเขาดีทุกอย่าง โบก็ทำดีที่สุด เราต่างคนต่างอุทิศชีวิตให้กัน ซึ่งมันก็ดี แต่ณวันหนึ่งที่เรารู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แล้ว หรือตลอดมาอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เราอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมง บางที่มีบางมุมที่เรารู้สึกว่า เราอาจจะไม่ได้รู้จักเขาเลย ก็ไม่ได้รู้จักในตัวตนเขาเลยก็ได้ โบว่าทุกคู่น่าจะมีมุมนี้ เราไม่รู้ที่ผ่านมาเรามันก็ดีมาตลอด ไม่เคยทะเลาะด้วยนะ วันที่ตัดสินใจก็ทะเลาะกันครั้งแรก และเขาก็ไปเลย มันมีเรื่องราวหลายๆเรื่อง ไม่ใช่เรื่องเดียวแล้วเลิกเลย ภาพที่เห็นเราคิดว่ามันจริง มุมเราก็ยังสวยงาม แต่มุมที่เราไม่รู้ เอาเป็นว่าไม่ควรที่จะเกิดขึ้น เราคิดว่าถ้าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ก็ต้องคุยกัน โบว่าไม่ใช่หมดโปรหรอก ถ้าหมดโปรคงสั้นๆมากกว่า แต่ความคิดเขาก็ตอบแทนไม่ได้ แต่ส่วนที่โบเจอโบก็งงเหมือนกัน เหมือนที่ทุกคนรู้ว่า อ้าวเลิกกันแล้วเหรอ เป็นไปได้ไง ถามว่ามีการคบซ้อนไหม มันไม่ใช่เรื่องมือที่สองที่สาม มันคือเรื่องสองคน ชีวิตคู่คือสองคน ถ้าจะมีเรื่องราวใดๆก็ตาม ถ้าสองคนรักกันมันไปต่อได้อยู่แล้ว วันที่ทะเลาะกันมีหลายๆฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง มีจุดที่คุยกันเองไม่ได้เหมือนกัน จุดแตกหักที่เราไม่ดี มันไม่มี มันคิดไม่ออกค่ะ มันเป็นแค่วันเดียว มันแปลกมากๆ เราก็ลองห่างกันก่อน หาวิธีที่มันดีหลังจากแยกย้ายพยายามหลายๆอย่าง แต่ก็ไม่เป็นผลไปต่อไม่ได้จริงๆ มันเป็นเรื่องชีวิตคู่ต้องคิดไปในทางเดียวกัน เป้าหมายต้องไปในทางเดียวกัน ในเมื่อเป้าหมายไม่เหมือนกันแล้วก็คงยาก เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก ตอนแยกกันอยู่มันก็ไม่ work อยู่แล้ว ช่วงนั้นแย่ก็เมาแหละ เราก็ขาดสตินิดหน่อย จากที่เราไม่ได้เป็นแบบนั้น เราโทรหาเขาเยอะมาก เขาเลยบล็อกเรา หลังจากนั้นสภาพจิตใจก็พัง เป็นเรื่องที่เสียใจมากๆ ต้องมีครอบครัวที่ support เข้าใจ มีเพื่อนที่เราพูดคุยด้วยได้ทุกเรื่องที่เราไว้ใจ มีพี่ๆให้คำแนะนำ ข้อดีคือไม่มีใครบังคับโบ โบเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริง ความจริงคือมันต้องเลิกกัน เราก็คิดว่าไม่จริงไม่จริง เลยต้องปรึกษาหมอ หาจิตแพทย์นอนไม่ได้ มีอาการแพนิค ผอมลง เครียด พยายามหาทางออกด้วยตัวเอง ไปออกกำลังกาย กินอาหารให้ครบ5หมู่ เราคิดว่าอกหักเรื่องเล็กสำหรับเรา เราต้องรอดสิ แต่สุดท้ายมันไม่ได้ ก็ไปปรึกษาจิตแพทย์ ช่วยเรื่องการนอน ยาคลายเครียดบ้าง และมีเรื่องการรักษา หมอบอกว่าอย่างโบ เดี๋ยวโบก็หาย ตอนนี้เลิกยา คลีน มันไม่ได้ช่วยทางจิต มันเป็นความเครียด เหมือนไม่ยอมรับความจริง พอวันที่ยอมรับความจริงได้ มันก็ไปต่อได้ เราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา คิดว่ารู้จักเขา แต่อาจจะไม่ได้รู้จักเขาเลยก็ได้ อะไรมันก็ไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอด มันต้องยอมรับความจริง เราคิดว่าสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเจอ ก็คือความจริงที่เกิดขึ้นในโมเมนต์ตอนนั้นจริงๆ มันไม่มีอะไรที่ไม่ดี ตอนใช้ชีวิตด้วยกัน โบคิดว่าเขาก็รักโบมาตลอด เราก็รักเขามาตลอด เราทั้งคู่ได้ทำดีที่สุดในชีวิตคู่ของเราแล้ว แต่ณปัจจุบันสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วก็โฟกัสที่อนาคตว่าจะทำยังไงต่อ วันนี้ถึงออกมาพูดว่าจะไปต่อแล้วชีวิตจะมาอยู่กับคำถามเดิมๆ ความสงสัยการพูดวนอยู่แต่กับเรื่องนี้ว่าไปไหน โบรู้สึกว่ามันไร้สาระกับชีวิตโบ ช่วงนอนไม่หลับกินไม่ได้ ก็ผอมลง5กิโล แต่ก็โอเค เราเห็นความรักของครอบครัว ความรักของเพื่อน โบก็คิดว่าถ้าเรื่องนี้เกิดกับคนไม่มีเพื่อน ไม่มีทางออก ไม่มีคนให้ปรึกษา มันแย่มากเลยนะ เพื่อนทุกคนก็ช็อก แต่ก็ต้องผ่านไป โบรู้สึกว่าเราต้องยอมรับกับตัวเองว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ ยอมรับว่าชีวิตคู่ไปต่อไม่ได้ มันก็เท่านั้น ตอนที่หมอแนะนำให้กินยานอนหลับคลายเครียดพักผ่อนได้ เราก็คิดว่าเราหลับแต่ในหัวเรามันไม่หลับ เราเป็นมานานปัญหาเรื่องสารเคมีที่เป็นอยู่แล้ว เพราะไม่ได้นอน ต้องแก้ปัญหาไปทีละจุด กินอยู่ประมาณ 6 เดือน โบว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกในการปรึกษาจิตแพทย์ ถ้ามีเรื่องกระทบกับเราแรงๆ หมอบอกว่ายิ่งง่ายเลยนะ เพราะมีปัจจัยและสาเหตุเกิดขึ้นก็แก้ไปทีละขั้นตอน แต่กว่าจะผ่านมาได้ก็หนักอยู่ ตอนนี้ move on กับความสัมพันธ์ 11 ปี ต้องยอมรับว่ามันยากจริงๆ เราคบ 3 ปี แต่งงาน 11 ปี โบเลือกแล้วเลือกอีก คิดว่าถูกแล้วดีแล้ว